เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus
กลับเข้าสู่เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus ครับช่วงนี้ เราจะไปคุยกับท่านอาจารย์ทวีศักดิ์อุ่นจิตติกุลนะครับท่านเป็นนักวิชาการอิสระแล้วก็เป็นคอลัมนิสต์อยู่ที่ เดลินิวส์ออนไลน์ ประเด็นที่อาจารย์ตั้งไว้วันนี้น่าสนใจมากครับแล้วก็เป็นประเด็นที่สังคมไทยเราถกเถียงกันมาโดยตลอด ว่าจริงๆแล้วทำได้ไหม นะครับถ้ามองในมิติของการที่จะลงมือทำหลายคนบอกมันพึ่งพาได้จริงๆหรือ มันตอบโจทย์ของชีวิต ได้จริงหรือไม่ ถ้ามองในมิติทางการเมืองก็จะไปถกเถียงกันว่าทำไมจะต้อง นะครับให้ในส่วนของพี่น้องประชาชนเนี่ย ดำเนินแนวทางแบบนี้ด้วย แล้วถ้าเป็นแบบนี้เราต้องการทำให้เขาอยู่ภายใต้กรอบของความพอดีหรือเปล่าเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะร่ำรวยหรือไม่ ผมว่าหลายคนที่ติดตามเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับ สิ่งที่ผมว่ามาก็คงจะเห็นภาพว่าวันนี้เราจะคุยกันเรื่องอะไร ประเด็นที่เราจะคุยกับอาจารย์วันนี้นั่นก็คือเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นที่ถกเถียงเป็นที่แลกเปลี่ยนกันมาหลายยุคหลายสมัยตั้งแต่เราพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง เอาละครับเราไปพูดคุยกับท่านอาจารย์ทวีศักดิ์อุ่นจิตติกุลครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณสุปันและท่านผู้ฟังครับ
ครับอาจารย์ครับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ มันจะเป็นอย่างไรแล้วมันจะทำได้จริงหรือไม่ครับอาจารย์ครับ
คือเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ถ้าโดยความเข้าใจของคนทั่วไปเนี่ย ก็มักจะเข้าใจว่ามันต้องเป็นเรื่องของเศรษฐกิจการค้าการลงทุนการประกอบธุรกิจอะไรต่างๆนะฮะ แต่แท้จริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่ในเรื่องเศรษฐกิจนะครับมันเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน ตั้งแต่ระดับปัจเจกบุคคลเลยนะครับ
ครับ
ระดับครัวเรือน ระดับชุมชนแม้กระทั่งระดับประเทศชาติด้วยซ้ำไปนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมอะไรต่างๆเนี่ย คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงนี้คำนี้มาจากแนวพระราชดำริ ที่เราก็มักจะได้ยินกันว่าหลักเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับที่ พระราชทานแนวพระราชดำรินี้ มาไม่ต่ำกว่าสี่สิบปีแล้วนะครับ แล้วก็โดยทั่วไปบางครั้งก็มีการกล่าวว่าเป็นปรัชญา
ครับ
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ แต่มีท่านหนึ่งนะครับที่ผมก็อยากจะนำมากล่าวณที่นี้ด้วยนะครับ ดอกเตอร์วิชิตวงศ์ณป้อมเพชรเนี่ย ท่านเป็น นักเศรษฐศาสตร์ คนไทย ที่สำเร็จจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด สหรัฐอเมริกาเนี่ยคนแรกนะครับ ท่านสำเร็จจากที่นั่นมาก็ไม่ต่ำกว่าหกสิบปีนะครับ ท่านได้กล่าวไว้ท่านได้เขียนหนังสือไว้ด้วยซ้ำไปนะครับว่า สู่อนาคต ประเทศไทย ที่ยั่งยืนด้วยทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
ท่านมองเป็นเรื่องทฤษฎีทาง เศรษฐกิจ ซึ่งก็เกี่ยวข้องกับเศรษฐศาสตร์ทั้งมหภาคและจุลภาคนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับผมก็ เอานำหลัก ที่เกี่ยวข้อง ที่อาจารย์ดอกเตอร์วิชิตวงศ์ณ ป้อมเพชรที่ได้นำเสนอในหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับ น่าสนใจว่า หลักเศรษฐกิจพอเพียงนั้น สอดคล้องกับ พระพุทธศาสนานะครับ ซึ่งมีประเด็นสำคัญอยู่สามเรื่องนะครับ
อ่า
ประการแรกก็คือ การพึ่งตนเอง ประการที่สอง ความไม่โลภ ความพอเพียง นะครับ แล้วก็ประการที่สามความไม่ประมาท ถ้าเราจะพิจารณาประเด็นต่างๆแล้วเนี่ย ล้วนแล้วแต่อยู่ในพระธรรมคำสอนของ พระบรมศาสดาพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งสิ้นนะครับ เราก็มากล่าวกันทีละประเด็นแล้วกันนะครับ
ครับ
ในแง่ครัวเรือนเนี่ยที่ตอนนี้เรามีภาระหนี้สิน ที่เรียกว่าเกือบเท่ากับ ผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ จี ดี พี เนี่ยนะครับ
อ่า
ตอนนี้ตัวเลขก็ประมาณ สิบสี่ล้านล้านบาทนะครับ จี ดี พี ของเราขณะนี้สิบห้าล้านล้านบาท ครับหนี้ครัวเรือนของเราสิบสี่ล้านล้านบาทห่างกันเพียงหนึ่งล้านล้านบาท
ครับ
นะครับ ถ้าเราไม่ได้ นำหลักเศรษฐกิจพอเพียงนำมาใช้กับการดำเนินชีวิตการทำงานการประกอบกิจการอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับ ก็ไม่ต้องสงสัยว่าระดับครัวเรือนเนี่ย หนี้สินล้นพ้นพ้นตัวอย่างแน่นอนเพราะว่า ในเรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจ หลักสำคัญของการพัฒนาเศรษฐกิจก็คือ การผลิตสินค้าเพื่อสินค้าและบริการเพื่อบำบัดความต้องการแก่ มนุษย์ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด พูดง่ายๆว่ามันขายได้ผลิตได้
ครับ
เป็นผลิตภัณฑ์เป็นบริการมีคนซื้อ มีคนต้องการเขาผลิตหมดอะ
อ่า
แล้วถ้าเราจะมองต่อไปถึงผลกระทบกับโลกอย่างที่เราพูดถึงว่า สภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลง ปรากฏการณ์ก๊าซเรือนกระจก ภาวะโลกร้อนอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
มันก็มาจากความไม่ พอเพียง มาจากความโลภทั้งสิ้นนะครับซึ่งมันเกินความพอดี ฉะนั้นเอง เรามาเริ่มต้นกันประการแรกเลยนะครับว่าการพึ่งตนเองเนี่ยไม่ว่าเราจะเป็นนักเรียนจะเป็นประชาชนเป็นเกษตรกรคนใช้แรงงาน แล้วก็มองขึ้นไประดับ ที่เหนือขึ้นไป ที่เป็น
ครับ
องค์กรเป็นผู้ที่มีความรู้การศึกษาประกอบกิจการงานต่างๆเนี่ย การพึ่งตนเอง ถ้าเราไม่สามารถใครก็แล้วแต่นะครับไม่สามารถพึ่งตนเองได้ หรือครัวเรือนไหนไม่สามารถพึ่งตนเองได้ ก็หมายถึงว่า ขาดศักยภาพ ในการที่จะดำรง
ครับ
อยู่ นะครับ
อ่า
ฉะนั้นเองการพึ่งตนเองในประการแรกก็คือเรื่องรายได้ เพราะเราอยู่ต้องกินต้องใช้อ่ะ
ครับ
แล้วเราเราไม่มีเงินไม่ไม่มีอะไรเนี่ยเราจะเอาเงินมาจากไหน ฉะนั้นการพึ่งตนเองนั้นหมายถึงว่า ความรู้กับทักษะ ฉะนั้นถ้าผู้ที่สามารถพึ่งตนเองได้หมายถึงว่า มีความรู้
ครับ
มีความคิด แล้วก็มีทักษะด้วยนะครับ ไม่งั้นจะนำเอาความรู้ความคิดทักษะ ไปทำงานไปแลกเปลี่ยนเพื่อให้ได้ ค่าตอบแทนให้มีรายได้หรือจากการประกอบกิจการเนี่ยเราจะทำได้อย่างไร
ครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สังคมไทยในยุคปัจจุบันเนี่ย อ่อนด้อยมาก
อ่า
เพราะว่าความรู้ ก็ บางทีเราก็มีการพูดจากันนะครับกบในกะลา ความรู้น้อยเพียงหางอึ่งอะไรต่างๆเนี่ยหรืออึ่งอ่างพองตัว
ครับ
ทั้งที่อะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็เป็น ความคิดหรือว่าเป็น ทัศนคติหรือเป็นความที่ ไม่รู้แล้วก็ทำในสิ่งที่ ไม่สามารถที่จะดำรงตนเองอยู่ได้เนี่ยนะครับ อันนี้เราพูดถึงทั่วๆไปกันก่อนนะครับการพึ่งตนเองที่จะต้องถ้าเราจะพึ่งตนเองได้มันก็ต้องมีความรู้
อืม
มีความรู้ก็ไม่พอ ต้องมีความสามารถก็ต้องมีทักษะเนี่ยนะครับ
ครับ อ่า
ประการที่สองก็คือ ความไม่โลภ ความไม่โลภเนี่ย ไอ้ไอ้คนคนที่เราเคยได้ยินใช่ไหมครับว่า ไอ้ อ่า ไอ้ไอ้ไอ้นกตายเพราะอาหาร หรือว่าสัตว์เนี่ย
อืม
มันมีการเบื่อ
ครับ
ใช้ยาเบื่อ มันก็ตายเพราะอาหาร หรือมันกินมากเกินไป แต่ในขณะเดียวกันอ่ะคนก็ตายเพราะเงิน
ครับ
ตายเพราะทรัพย์สมบัติความโลภโมโทสัน คือมีเท่าไหร่ก็ไม่พอ
อ่า
ไอ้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 ความโลภเนี่ยมันทำให้ มันหลงลืมสติ ทำให้ขาดความยั้งคิด ไม่มีเหตุผล
ครับ
นั้นไอ้การดำเนินที่แบบค่อยเป็นค่อยไป อย่างถูกต้องและเหมาะสมตามจังหวะ หรือเป็นไปตามลำดับขั้นเนี่ยมันจึงไม่มี มันเลยกลายเป็นแบบ ก้าวกระโดดข้ามขั้นไปตลอด แล้วก็ไอ้ความโลภเนี่ยมันก็ครอบงำบดบัง สติสัมปชัญญะทั้งสิ้น
ครับ
ไม่มีเหตุผล แล้วก็ปัญหาสังคมไทยเราก็อย่างที่เห็นกันอยู่นะครับว่า งมงายเชื่อง่ายถูกล่อลวงง่ายฉ้อโกงง่ายต่างๆ ตัวเลขไม่น้อยเลยนะครับคุณสุปันครับ
ครับฮะใช่
ในแต่ละปีเนี่ย
ฮะ
มันเป็นระดับ หมื่นล้านแล้วถ้าทั้งปีบางทีมันเป็นแสนล้านได้ซ้ำไปวงนั้นโผล่มาวงนี้ก็โผล่อย่างงุ้นอย่างนี้ก็ก็ดูตัวอย่างไอ้ไอ้ที่มันเป็นข่าวข่าวทุกวันนี้เนี่ยนะครับ ไอ้การหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ต ไอ้การฉ้อโกงวิธีการต่างๆนะครับแล้วประการที่สามที่เราจะกล่าวกันอย่างต่อเนื่องก็คือความไม่ประมาท
ครับ ฮะ
ไอ้ที่เราเราเรามีปัญหาเพราะว่าเราประมาท แล้วทำไมเราประมาทเพราะว่าเราเองเนี่ย มันก็มีความสืบเนื่องกันมาโดยประการที่สองด้วยความโลภขาดสติยั้งคิด ไอ้ความไม่ประมาทก็คือความรอบคอบ ถ้าเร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 าประมาทก็คือเราไม่รอบคอบ เราก็ไม่ได้พิจารณาในเชิงรายละเอียดถี่ถ้วน
ครับ
เราไม่มีการป้องกันความเสี่ยงใดๆ ไม่มีการลดความเสี่ยงใดๆ ฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างไอ้ที่สร้างขึ้นมาเกิดขึ้นมา มันช่วงแรกอาจจะรุดปราด รวดเร็วเป็นกอบเป็นกำแต่ไม่ทันไรมันก็ล่มสลายหายวับไปกับตา มันไม่มีความยั่งยืนมันไม่มีความมั่นคงใดๆทั้งสิ้น อันนี้เราพูดถึงตัวบุคคล
ครับ
ที่เรียกว่า ไม่ไม่ไม่มีการพิจารณา ถึงตัวเองก็อย่างที่เราเราเห็นกันทุกวันนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
หนี้กันสารพัดเลย
อืม
ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปผ่อนซื้อรถยนต์ หรืออะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
เราก็ไปทำกันเออถ้าเราเราเราเอาไปทำเพื่อ ให้มันมีรายได้งอกเงยขึ้นมามันไม่มีปัญหาฉะนั้นไอ้แปลงแปลงสินทรัพย์เป็นทุนยอมเป็นหนี้อะไรต่างๆเนี่ยเราเราล่มจมกันมา
ฮะ ครับ
เอ่อ มายาวนานละ
ครับ
ตาโตกับไอ้ไอ้สังคมบริโภคนิยม
ฮะ
เพราะในที่สุด มันก็ไปเป็นเหยื่อให้กับระบบทุนนิยม
ครับ
แล้วเราเราเห็นระดับ ระดับเอ่อระดับโลกตอนนี้ใช่ไหมครับที่ว่า แม้กระทั่งสหรัฐอเมริกาตอนนี้เนี่ย แก้ปัญหาในทางเศรษฐกิจอะไรต่างๆเนี่ย
โอ้ ครับ
เขาไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุอ่ะเขาก็แก้ที่ปลายเหตุ แล้วมันก็เป็นการใช้เทคนิคอะไรต่างๆเนี่ยพอเสร็จแล้วมันก็ลักษณะขว้างงูไม่พ้นคอ
อืม ครับ
คือคือแก้ตัวนี้ไปสักระยะหนึ่ง แล้วมันก็จะไปเจอปัญหาใหม่อีก
ครับ
แล้วมันไม่ใช่เกิดเฉพาะในสหรัฐเพราะว่าเขาก็เป็นประเทศมหาอำนาจ
อ่า
มันก็มียุโรปมีเอเชียมีออสเตรเลียมีประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ย
ครับ
มันพัวพันกันไปหมด
อืม ครับ
ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ว่าเราพูดกันย่อๆแล้วกันนะครับว่าสมัยก่อนเนี่ย การที่จะ พิมพ์ธนบัตรพิมพ์เงินตราขึ้นมาใช้ได้เนี่ย มันต้องมี ทองคำหนุนหลังนะครับไม่ใช่ว่าเอะอะอยากจะพิมพ์ก็พิมพ์จะปั๊มเงินเมื่อไหร่ก็ปั๊มขึ้นมา
ครับ ครับ
โดยที่ไม่มีอะไรหนุนหลังมันไม่มีความมั่นคง เมื่อก่อนมันมี แต่ภายหลังไม่มีสหรัฐก็ใช้วิธีแก้เศรษฐกิจด้วยการพิมพ์ธนบัตรออกมาตลอดจนกระทั่งทุกวันนี้ ก็เจอปัญหาที่เรียกว่า มีปัญหาทั้งเรื่องเงินเฟ้อที่ถูกกดทับมานับสิบปี และในขณะเดียวกันก็มีการพิมพ์ธนบัตร
ครับ
แล้วก็ต้องมาแก้เรื่องด้วยการ เพิ่มดอกเบี้ยเพื่อที่จะ สกัดกั้นเงินเฟ้อ
อ่า
ถ้าเที่ยวนี้ทำไม่ได้นี่ทั่วโลกนี่มันเรียกว่าเศรษฐกิจมันพังครืนไปหมดเลยนะครับซึ่งยากเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเกินที่จะควบคุมได้เหมือนกับเอาพูดง่ายๆว่าเราขับรถก็ได้ว่า
ครับ
เราขับรถด้วยความเร็วในระดับหนึ่งเนี่ย เราสามารถควบคุมรถได้ในระดับหนึ่ง ลานสายตาที่เราเห็นเนี่ยยิ่งขับช้าเท่าไหร่ลานสายตาเรายิ่งกว้างถูกไหมครับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบองศา
ครับ ครับ
กับยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงสามสิบกิโลเมตรเนี่ยมันเห็นกว้าง หางตาเห็นหมดซ้ายขวา ถ้าขับเร็วเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยลานลานสายตามันก็จะแคบลงเพราะว่าความเร็วมันนำนำเราเคลื่อนไหวไปข้างหน้ายิ่งเร็วเท่าไหร่เนี่ยมันจะเห็นเฉพาะจุดเฉพาะหน้าเท่านั้นเอง
ฮะ
ฉะนั้นในสองข้างทางมันจะมีอะไร เอ่อเข้ามา แล้วมันจะมีผลต่อให้เราต้องหยุดรถหรือว่าต้องเบี่ยงรถเนี่ย มันตัดสินใจอะไรแบบแค่ ช่วง ชั่วพริบตาชั่ว
ครับ
วินาทีเท่านั้นเอง
ฮะ
มันมันแก้ไขอะไรไม่ได้สักอย่างเลย แล้วมันก็เกิดอุบัติเหตุ ที่ร้ายแรงจนไปถึงขั้นเสียชีวิตถึงทรัพย์สินย่อยยับไปหมดอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็กรณีเดียวกันฉะนั้นก็เลยเป็นเหตุว่าวันนี้เรานำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงมาพูดคุยกันว่า เศรษฐกิจระดับครอบครัวเนี่ยถ้าเราไม่ได้ทำความเข้าใจในเรื่องต่างๆเหล่านี้ว่า
ครับ
เราต้องพยายามลดการเป็นผู้ ผู้ที่เป็นซื้อ คือคือถ้าเราซื้อทุกอย่างเงินออมเราก็ไม่มี
ครับ
รายได้ก็ไม่เพียงพอหนี้ก็มี แล้วเราไม่ลด
ฮะ
กับการซื้อ การซื้อสินค้าการใช้บริการต่างๆ แล้วความโลภก็มีอยู่แล้วเราจะเป็นสุจริตชนได้หรือ
ครับ
มันก็นำไปสู่ เป็นทุจริตชน มีการฉ้อโกงหลอกลวงกันทุจริตคอร์รัปชันเห็นไหมครับมันก็ดาดดื่นมันมันมันเป็นวงจรที่พัวพันกันมันอุตลุดไปหมดเลยนะครับคุณสุภาพครับครับ
ครับ พูดมานี่เห็นภาพอย่างนี้ท่านผู้ฟัง หลายคนเนี่ยไปวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็มีทัศนะที่แตกต่างแล้วก็โต้แย้งกัน แต่อาจารย์พยายามจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเข้าใจหลักปรัชญาของมันหรือยังก่อนที่จะปฏิเสธไม่รับหรือที่จะนำไปวิพากษ์วิจารณ์ เศรษฐกิจพอเพียงนั่นคือหลัก ปรัชญาขั้นพื้นฐานก็คือความพอดีความสมดุลความเข้าใจ ก็เหมือนกับเวลาเราพูดถึงรายได้ถ้าเรารายได้ไม่เพียงพอ แต่เรามีรายจ่ายที่ที่มากขึ้นตามความต้องการของเราแน่นอนครับเรามีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายนะอันนี้พูดกันแบบนี้ชัดๆแต่ถ้าเราจัดความสมดุลความพอดีกับมันได้นั่นก็คือเรื่องของความหลักคิดแบบพอเพียงอาจารย์ครับแต่คราวนี้คนในสังคมเราเนี่ยพูดถึงเรื่องนี้แล้วเนี่ย ก็ก็ยัง ต้องขออนุญาตใช้คำนี้ว่ายังวนอยู่กับตัวเองแล้วก็แกะไม่ออกคราวนี้ถ้าเราจะพูดถึงการใช้ชีวิตประจำวันแบบที่เอาปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงคือความพอดี ความเข้าใจความสมดุลเนี่ยมามาใช้เนี่ยมันจะเริ่มต้นยังไงแล้วมันจะวางจังหวะก้าวไปยังไงครับอาจารย์
คือคือเราเนี่ยเราชอบใช้คำว่าถอดบทเรียน อย่างนู้นอย่างนี้อะไรต่างๆแล้วถอดกันจริงหรือเปล่าแม้กระทั่งบทเรียนของตนเองที่ล้มเหลวที่ปัญหาเนี่ยครอบครัว <coughs> ช่องว่าง ระหว่างบุคคลที่อยู่ในครอบครัวพ่อแม่ลูกพี่น้องอะไรต่างๆเนี่ย มันก็ เรียกว่ามันมีช่องว่างเยอะไม่สามารถจะสื่อสารไม่สามารถจะพูดคุยไม่สามารถที่จะสร้างบรรยากาศที่ทำให้คุยกันแล้วเนี่ยนำไปสู่การแก้ปัญหาของครัวเรือนหรือของแต่ละบุคคลเพื่อที่ทุกคนก็กลับมาบ้านแล้วบ้านก็คือสวรรค์คือวิมานอ่ะก็มีความสุขได้เห็นหน้าเห็นตากันได้ทานข้าวกันมีอะไรก็ปรึกษาหารือกันมีอะไรก็ ให้ความคิดให้แนวคิดหรือว่าให้กำลังใจหรืออย่างน้อยที่สุดก็ให้กำลังใจกันมันก็ทำให้เข้มแข็งแต่แต่อันนี้สังคมครัวเรือนไทยเราเมื่อก่อนเราก็บอกสังคมชนบทล่มสลายสังคมเมืองเราปัจจุบันก็ไม่ได้แตกต่างกันก็ยิ่งล่มสลายหนักเข้าไปอีก นะครับดังนั้นเองเนี่ยเราเป็นชาวพุทธแต่เราก็ไม่ได้ศึกษาไม่ได้ทำความเข้าเราไม่ได้ประโยชน์จากการนับถือพระพุทธศาสนาเลยถ้าเราได้ได้รับประโยชน์จากการนับถือพระพุทธศาสนาเราก็ต้องมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งมีพระพุทธมีพระธรรมมีพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งแต่นี่เราไม่ศึกษาไม่ทำความเข้าใจแถมไป กล่าว ไปกล่าวในทางที่ ที่เรียกว่า ทำให้ผู้ที่เขาเนี่ย เช่นว่าผู้ที่ ศึกษาพระธรรมก็บอกว่าไม่มีอารยธรรมละไปเข้าวัดเอ๊ะเป็นคนค่ำคือเป็นโบราณทุกวันนี้มันต้องมีติดตามอินเทอร์เน็ตต้อง ทำการค้าต้องมีความรู้อะไรทันสมัยแต่ปรากฏว่าไอ้ความรู้ในการที่จะเป็นหลักเพื่อในการดำเนินชีวิตอย่างมั่นคงไม่มีเลยอันนั้นมันไปตามกระแสกิเลสทั้งสิ้นในปัจจุบันเนี่ยนะครับจึงไม่แปลกใจว่ามันสะท้อนเห็นในทุกภาคส่วนของสังคมอ่ะไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่มันเป็นข่าวข่าวมันสะท้อนให้เห็นชัดเจนยิ่งการเมืองกำลังเข้าสู่เลือกตั้งยิ่งเห็นชัดเจนเลยนะครับคุณสุภาพและท่านผู้ฟังครับ
โอ้เห็นภาพเลยอาจารย์ถ้าจะมองถึงเราอาจารย์ไหนๆก็แตะไปเรื่องการเมืองเล็กน้อยแล้วผมจะขออนุญาตไปต่อแล้วครับอาจารย์ถ้า
ครับ
หลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย เอามาจับนโยบายประชานิยม แล้วหรือนโยบายสวัสดิการสังคมหรือนโยบายเศรษฐกิจ ที่กำลัง พ่นกันอยู่ตอนนี้ว่าจะหารายได้แบบนั้นแบบนี้เนี่ย มันจะสามารถนำไปตรวจสอบหรือเอานำไปคัดกรองว่าพรรคไหนทำได้พรรคไหนทำไม่ได้อย่างนี้ได้หรือเปล่าครับอาจารย์
คือคือคือจริงๆเราเราก็ต้องต้องต้องดูกันนะครับว่าขณะนี้งบประมาณปีล่าสุดของเราเนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กำลังจะสิ้นสุดวันที่สามสิบกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มันก็หยุดที่ตัวเลข สามจุดสอง ล้านล้านบาทนะครับ
ครับ
แต่ถ้ามันเป็นไปตามที่แต่ละพรรคการเมืองที่ เอ่อเรียกว่าโฆษณาหาเสียงนะครับที่เป็นนโยบายหาเสียงไม่ใช่นโยบายทางเศรษฐกิจนโยบายทางสังคมหรือความมั่นคงหรือสิ่งแวดล้อมไอ้พวกนั้นแทบไม่เห็นเลยนะครับมันมีแต่ไอ้โฆษณาหาเสียงเหมือนกับเกทับบัฟแหลกกันคนนี้ให้เท่านั้นคนนั้นให้เท่านี้คือถ้าไปเก็บตัวเลขออกมาจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะทะลุถึงห้าล้านล้านบาทก็ได้นะครับงบประมาณนะ
อ่า โอ้
นี่ก็สะท้อนให้เห็นถึงว่า เขาพูดแต่ใช้จ่ายเขาพูดด้านเดียวทำบัญชีทำแต่รายจ่ายแต่ไม่ทำด้านรายรับแล้วไม่ได้มาดูความสมดุลอย่างที่เรากล่าวถึงกันเลยนะครับ
ครับเอาละครับท่านผู้ฟังครับก็คงจะเห็นภาพกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย หรือว่าด้วยเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ภาคเกษตรกรรมอย่างเดียวแต่ปรัชญาพื้นฐานมันเบื้องต้นคือเราต้องทำความเข้าใจเรื่องของความพอดีความพอเพียงความสมดุล แล้วก็เอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะที่อาจารย์ชี้เห็นว่านโยบายการหาเสียงของพรรคการเมืองที่เป็นในปัจจุบันเนี่ย หลายพรรคไม่ได้คำนึงถึงรายได้ปีงบประมาณของเรานะครับซึ่งตอนนี้เราก็ยังทำแบบติดลบอยู่ใช่ไหมครับอาจารย์ฮะ
เนี่ยก็ติดลบมาแล้วก็ต้องใช้หนี้ล่าสุดก็น่าจะต้องกันงบประมาณประมาณสาม สามถึงสี่แสนล้านบาทไปใช้หนี้ก็ประมาณสักร้อยละสิบห้าหรือร้อยละยี่สิบของงบประมาณ ต้องไปใช้หนี้เหมือนกันนะฮะ
อ่า โอ้ปล่อยอาจารย์พูดแบบนี้แล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับ ว่าด้วยเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงสามารถที่จะปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้แล้วกันวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับครับ
ครับท่านทวีศักดิ์อุ่นจิตติกุลนะครับนักวิชาการอิสระและก็คอลัมนิสต์อยู่ใน เดลินิวส์ออนไลน์ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าเรามาว่ากันต่อในสายตรงจากสภาครับ
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus